จะใส่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวแหวงชาแนลนะครับ
ฮะ
วันนี้ นะครับ
เห็นมันจะใส่ละ
อยู่กับอัน ไอ้ร่องสองแปดเก้าครับ
ฮะ
ร่องสองแปดเก้า
ลองสองแปดเก้า
ครับ
อ้าวมีผ่าตอนพร้อมถือนี่ผ่าอย่างอ่ะ
โอ้ ไอเป็นผ่าไปเป็น ย่านของยังครับปูนี่เมื่อนั้นผมไปเพิ่นให้มา ผมเลย
ฮะ
เป็นของไอ้
ใส่
ยัง
ของใส่
อย่างนอกเพิ่นให้มาผมเลยเอายาไปหัน
โอ้เอายัดไปทั้งปันไก่ตัวของไก่ของมีอันนึงเอาอยู่บ่
ครับ เอาอยู่ครับ
ฮะ
เอาแล้วของปูเนาะ
นี่เลย
เนี่ยนะครับ อืม เอาของปูลง
ฮะ
ของปูเนาะ
เจิมใส่บาทเจิมใส่บาท
เอา
เติมหัวรถเลย
เอาข้างบนกันไหนปู
ฮะ
ข้างบนกันไหนครับ
เนี่ย
ครับ
แล้วสองทาง
อ่า
อะไรอยู่วะ
ของอะไร
ว่า
นั่งถอยมานั่ง
วันนี้เรามาเจิมรถนะครับ
ไม่เชื่อ
สี
ยึดยังยึดไฟเนี่ยยึดไฟเดี๋ยวเกิดมากมายตัว
มีเนด้วย
สีเนี่ย
ก็เรียกอะไร
แล้ว
คน เป็นเลี่ยนเลี่ยนเลย
เรียกที่สกลนคร
เป็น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 เลี่ยนไป บอกเป็น
ไปบวชเรียนที่สกลนครก็ไปบวช
ไปคนเลย
พวกนี้แม่นบอก
ครับ
เขาไม่ได้ใส่หรอกใครเอามาให้
อ๋อต้นนี้ ไอ้ย่ายเพิ่นผูกครับมันมือนั่นมือไปเอารถ
ฮะ
มือไปเอารถ
ของเขารักกัน
มือไปรถไหน
แล้วก็มาตีแบบว่าก็จะเป็น
เนี่ย
แค่นี้เลย ตีเราไปซื้อประตู
โอ้ยมันใช่เงินหลายปานนั้นสิ
เสียดายลูกผมไปเฮ็ดไป หลายสิบบาท บาทนอกเลยเสีย
ไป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  เต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บคนเดียว ผู้มาเต้น
แต่บ้านถอดบ่อก็บ่ลงมา
เพราะของผู้กันนั่งนี่ละ นั่ง
นี่นะครับเรามามาที่วัดป่านะครับวัดบ้านหนองเม็ก ป่าดงมันสังบ้านหนองเม็ก มาอยู่กับท่านเจ้าเจ้าอาวาสวัดป่านะครับ เจิมรถให้ ที่วัดป่าครับ สถานที่ เป็นสถานที่เงียบสงบนะครับเป็นศูนย์น่าจะปฏิบัติธรรมได้ที่
มาบวชเออ
อืม
เรื่องคนสถานี
มาที่นี้ก็จี
ผู้เดียวกัน
อัน อ๋อ อันเนเน่นก็สิซึกไว้นี่
ไม่บวชเรียนกับคน
อ๋อเรียนเรียนอยู่สกลนคร
ไปใจกา
เอาคือคือไปไปไกลแท้
ไป
เรียนมหา
ที่มหาเรียนจะ
อืม นี่หลวงพ่อกำลังเจิมรถให้นะครับ อยู่ที่วัดป่าบ้านหนองเม็ก
เป็นที่ตึงมาก
นะครับ
ตอน
อ๋อครับผม
ยัง มายัง เอาทีเดียวไปมัน ฮะ เอาไว้ทีเดียวมันก็ได้มันบอก
ครับได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับได้ก็เห็นใหม่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พระเอาไว้นี่ก็ได้